ในอดีต ความรู้ทางการแพทย์ยังไม่เจริญก้าวหน้า ช่วงคริสตศตวรรษที่ 13-17 สมัยยุโรปยุคกลาง เกิดการแพร่ระบาดของโรคกาฬโรคอย่างรุนแรง โรคกาฬโรค หรือ The Black Death ความตายสีดำ เป็นโรคติดต่อร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายล้านคน มีกลุ่มบุคคลที่ตั้งตัวเองเป็นหมอเพื่อรักษาโรค ชื่อว่า Plague Doctor หรือหมอกาฬโรค หมอกลุ่มนี้เป็นหมอเถื่อนที่ไม่ได้ผ่านการรับรอง และไม่ได้มีมาตรฐานในการรักษา ส่วนใหญ่อาจเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านการแพทย์อยู่บ้าง หรือเป็นแพทย์จบใหม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์ การรักษาของหมอกาฬโรคมีความแปลกพิสดารและขัดกับหลักการแพทย์ในปัจจุบันอย่างมาก เช่น รักษาโดยใช้วิธีเจาะเลือดออก หรือใช้ปลิงดูดเลือด หรือใช้กบแตะที่ตุ่มน้ำเหลือง เพื่อปรับสมดุลน้ำในร่างกาย ซึ่งบางครั้งก็ยิ่งทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตเร็วขึ้นมากกว่าเดิม แต่แม้จะเป็นอย่างนั้น ก็มีคนจำนวนมาก ยอมเสียค่าจ้างที่แสนแพงให้หมอกาฬโรค นอกจากนั้นยังได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ และได้รับการเคารพเป็นอย่างมาก ค่าจ้างของหมอกาฬโรคนั้นสูงมาก ถึงขนาดเกิดการลักพาตัวหมอไป เพื่อเรียกค่าไถ่ เช่น ที่เมืองบาร์เซโลนา มีการลักพาตัวหมอกาฬโรค2คนไปจากเมือง ทำให้ทางการยอมจ่ายค่าไถ่เพื่อให้ได้หมอกาฬโรคกลับมา การเป็นหมอกาฬโรคต้องเสี่ยงกับการติดเชื้ออย่างมาก เพราะต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วยหลายครั้ง ตัวหมอกาฬโรคก็กลายเป็นผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเสียเอง ในปีคริสต์ศักราช 1619 ชานเดอโรมจึงคิดค้นชุดหมอกาฬโรคขึ้น เพื่อป้องกันการติดเชื้อ โดยมีเสื้อคลุมยาวทำจากหนังหนา สีดำ และเคลือบด้วยขี้ผึ้ง เพื่อกันน้ำและเชื้อโรคที่จะมาปนเปื้อน ส่วนใบหน้าจะมีกระจกปิดตา และหน้ากากรูปทรงยาวแหลม เหมือนจะงอยปากนก ภายในจะงอยปากนั้นจะใส่เครื่องหอมสมุนไพรต่างๆ เช่น กรานพลู การบูร ใบสะระแหน่ เพื่อกลบกลิ่น เพราะสมัยนั้นเชื่อว่า เชื้อโรคจะลอยมาพร้อมกับกลิ่นเหม็นในอากาศ และจะมีอุปกรณ์ลักษณะเหมือนไม้เท้ายาว ไว้ใช้สัมผัสตัวผู้ป่วย แทนการสัมผัสด้วยมือ และในบางครั้ง ก็ใช้สำหรับเฆี่ยนตีผู้ป่วย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นการประกอบพิธีขับไล่โรคร้ายให้ออกจากตัว หลังจากมีการแต่งกายด้วยเครื่องแบบแบบนั้น ผู้คนจึงต่างพากันเรียกหมอกาฬโรคในอีกชื่อหนึ่งว่า หมออีกา หรือหมออีกาดำมาจนถึงปัจจุบัน กาฬโรคแพร่ระบาดไปทั่วโลก ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นก็บรรเทาลง กลุ่มหมออีกาก็เริ่มลดบทบาทและเงียบหายไปในที่สุด ผู้คนต่างคาดกันว่า คงจะไม่หลงเหลือหมออีกาอีกแล้วในโลกใบนี้ จนกระทั่งองค์กร SCP องค์กรที่รวบรวมเก็บรักษาดูแลและป้องกัน สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ได้ทำการค้นพบกลุ่มหมออีกาดำอีกครั้งในเมืองมองโตบอง ซึ่งอยู่บริเวณทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส ในระหว่างที่กลุ่มหมออีกากำลังต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และถูกสังหารไปส่วนหนึ่ง เจ้าหน้าที่องค์กร SCP ได้เข้าควบคุมตัวหมออีกาจำนวน1คน และได้นำตัวมาอยู่ที่ห้องกักกันของศูนย์ และได้ตั้งรหัสเรียกขานว่า Scp-049 Scp-049 มีความสูงประมาณ 1.9 เมตร รูปร่างลักษณะเหมือนหมอกาฬโรคในสมัยยุโรปยุคกลาง เขาสามารถสื่อสารได้หลากหลายภาษา แต่ส่วนใหญ่จะสื่อสารภาษาอังกฤษ หรือภาษาฝรั่งเศสสมัยยุคกลาง Scp-049 ในเวลาปกติแล้วจะมีความเป็นมิตร และให้ความร่วมมือกับพนักงานสถาบัน SCP เป็นอย่างดี แต่ในบางครั้งเขาก็แสดงออกถึงความก้าวร้าว โดยเฉพาะเมื่อเขารู้สึกวิตกกังวล หรือคิดว่าเชื้อกาฬโรคจะกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้ง Scp-049 ถูกจัดให้อยู่ในมาตรการกักกันปานกลาง หรือระดับยูคิด การเคลื่อนย้ายหรือพาตัว Scp-049 ไปที่ใด จะต้องให้เขาอยู่ในสภาวะสงบก่อน และต้องมีการใส่ปลอกคอ และโยงด้วยสายรัดยาวๆ และได้รับการเฝ้าระวังโดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยติดอาวุธไม่ต่ำกว่า 2 นาย กรณี Scp-049 เกิดอารมณ์เดือดพล่าน ก้าวร้าว จะต้องมีการใช้กำลังในการควบคุม หรือการใช้กลิ่นลาเวนเดอร์เพื่อให้เขาสงบลง Scp-049 จะได้รับซากของสัตว์ขนาดใหญ่ในทุกๆ 2 อาทิตย์ เพื่อให้เขาทำการผ่าตัด หรือทำการศึกษาวิชาแพทย์ของเขา เขามักจะขอให้ทางศูนย์ส่งร่างมนุษย์มาให้เขาศึกษา แต่ทางศูนย์ก็ปฏิเสธทุกครั้ง ผลจากการนำสัตว์มาผ่าตัดและทดลองพบว่ามีหลายครั้งที่เขาทำให้สัตว์เหล่านั้นกลับมีชีวิตขึ้นมา แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ ร่างที่ฟื้นขึ้นมาจะถูกเรียกว่า Scp-049-2 มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาได้ทำร้ายดร.เรมอนด์ แฮม เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ ด้วยการจับมาแล่เนื้อ โดยเขาให้เหตุผลว่ามันเป็นวิธีการรักษา เพราะเขาเห็นว่าดร.แฮมติดเชื้อกาฬโรค Scp-049 เป็นผู้ที่มีพฤติกรรมเพี้ยนๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เหมือนจิตใจเขาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของกาฬโรคตลอดเวลา แต่ถึงแม้เขาจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ องค์กร SCP ก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าเขามีเจตนาดี เขามีความพยายามและมุ่งมั่นอย่างมาก ที่จะช่วยเหลือและหาวิธีการรักษาโรคให้แก่มวลมนุษยชาติ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Scp-049 หมอกาฬโรค หรือหมออีกาดำค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากให้ช่องของเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามเพจ Art and Play ว่าเล่นเป็นเรื่องด้วยค่ะ เพื่อชมภาพสวยๆ บนสยองขวัญของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย